สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนครับวันนี้เขาจะมาอย่างฮะ
มาทำลาบวัว
ลาบงัวพี่น้องนะครับนี่เด้อพี่น้องเด้อไปตลาดครับฝนตกยางแห้งเลย
รายการแหนบแซ่บนัว EP ที่3
<laughs> นี่ครับสิว่าเด็กหน่อยมาเฮ็ดลาบงัวพี่น้องมื้อนี้ครับอ่ะสีลาบเป็นลาบเลือดนะพี่น้องนะเอาบ่มีหยังหลายครับพี่น้องเฮาเตรียมวัตถุดิบไปหมดแล้วนะครับทางนี้ก็สิเป็นเพียต้มเด้อพี่น้อง
เพียต้ม
ข้าวคั่วบักพริกนะครับ
ข้าวคั่วบักพริก
ฝั่งนี้แล้วก็หอม นะครับส่วนนี้ก็เป็นผักกินกับเด้อพี่น้องนะครับเอา
หอม อันนี้เป็นมะนาว
บ่มีหยังไงครับเดี๋ยวสิสอนมีสุข Channel เพิ่นเฮ็ดนำนะครับให้เด็กน้อยได้เรียนรู้อ่ะในนี้ก็สิมี
มีเกลือด้วย ลาบวัว
เนื้อครับเนื้อ
เนื้อวัว
นะแล้วมีตับจังน้อยแล้วก็30กีบครับ
ไงวะ
มื้อนี้กินแบบบ่จุได้พี่น้องเอา
ข้าวคั่ว
อันดับแรกครับข้าวคั่วลงไปก่อนเลยนะครับ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ยังก็ได้นะครับ มันหอมใส่หลาย
นูค่ะ
อ้าววันนี้ก็สิผงนัวพี่น้อง
ผงนัวผงนัว
ผงชูรสบ้านเฮาน่ะนะ
อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะ
อย่าใส่หลายนะครับมันสิเค็ม เอา
เข้มเป็นสีหัวงอก
บักพริกครับบักพริก
บักพริกบักพริก
ขน่อยลืมสอนบ่ลืมบวงกันเอาบ่เป็นหยังครับ
พอ เดี๋ยวเผ็ด
มันสิเผ็ดไปนะครับเดี๋ยวตบท้ายด้วยลูกโดด
ใส่อัน
เกลือครับพี่น้อง
ใส่เกลือ
สูตรสารคามมีดีใส่เกลือเด้อ
ข้าวใส่
ใส่เกลือจักหน่อยครับ บ่ใส่หลายครับ
ไม่ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม
ใส่จักหน่อย มันสิเค็ม บัดนี้ก็บักนาวครับ
บักนาวบักนาว
อุ้ยพอลืมเพียเดี๋ยวเพียในตู้เย็นมาเนี่ยไป บนเพียครับพี่น้องอันบี นี่พี่น้อง
นี่
ใส่จักหน่อยครับพอได้กินนะครับพอได้กินบ่ว่าเฮาอีสูตรนี้มันสิ
อะยัง
อยู่ข้างตู้เย็นขวดเขียวลูก อ่ะ
เขียว
บัดนี้ก็ เดี๋ยวผักจะเพิ่งใส่นะครับผักจะเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ผักนะครับ เดี๋ยวสิมาทีหลังนะครับ
ใส่เคีย
เอาดีครับดีจักหน่อยดีขวดครับ
ดี แยกขวด
ใส่หลายๆจักหน่อยนะครับดี
หอมเปรี้ยว
หอมเปรี้ยว
หอมเปรี้ยวเฉย
หอมหรือยัง เอามานี่ วิธี ยั่วให้มันเข้ากันนะพี่น้องนะครับใส่นี่ครับใส่ถุงครับ
โอ้
ถุงลาบนั่นแหละถุงเก่าน่ะเอา
ใส่ถุง นี่
เดี๋ยว เอาคนจังสี่ได้ให้มันเข้ากันนะครับคนจังสี่ให้มันเข้ากัน
วันนี้ตากฝน
เอาถุงกับพ่อกันได้
ไม่เอา
เอาขยำเอาถุงใส่นี้
แบะ
<laughs> ย่านบ่ นี่ครับ
ย่านเลือด
เดี๋ยวเขาขยำให้มันเข้ากันก่อนครับเดี๋ยวเขาชิมบนก่อน นะครับ โอ้ยหอมข้าวคั่วพี่น้องเลย
อันนั้นใส่ไหม
อันนี้ค่อยใส่
บัดนี้ครับ
อันนี้
เพียนะครับนี่เพียต้มต้องต้มก่อนจังหน่อยนะพี่น้องนะครับ
เพี ยตุ
เพียมันเป็นเพียถุงนะครับ
ใส่หมดเลย
ใส่มาเลยนะครับ
ใส่หมดเลย
ย้ำขยำ
ยำมันเข้ากันครับ
ขยำ ขยำ
คลุกเคล้า
เออ
เอาให้เข้ากัน
เออ
สำเนียงอุบลกับสารคามพี่น้องเลย นะครับเอา
จิ้ม
สำเนียงเอาซิมเบิ้งมาเนี่ยพี่น้องเอาลองซิมดู
ไม่เอา
นี่พี่น้อง
แล้วใส่น้ำปลาบ่
น้องโอเค
เลือดอันนี้ใส่ไหม
เกลือหน่อยครับ
เกลือบ่
คู่ตัวมันบ่เข้มมันเลยเอา
นี่ อันนี้
เดี๋ยวจะเพิ่งใส่ลง
นี่อันนี้
ใส่อันนี้อีกแล้ว
ผักใส่ที่หลัง
อันนี้ขมนะ
ขมเล็กน้อยหนึ่งครับเอามาดิ
จังหน่อย
น่าจะเข้ากัน
ยมให้เข้ากัน
ได้ที่
<laughs>
เอาพี่น้องมาเนี่ย จะใส่เลือดเด้อพี่น้องเด้อ
อี
เลือดครับ
เลือด
ผักลงก่อนก็ได้ครับ
ลงก่อน
ลงก่อนจงไว้ห้อยหนาจักหน่อยครับอย่าใส่หมดพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวจะโดนเลือดเหมือนแฟบนะคะ
ซอยเลือดพี่น้อง เลือดสดๆนะครับเนี่ย
ทำให้ปอบทั้งให้เรากินน่ะ
<laughs>
น่า
ใส่หมดเลยครับนี่
พวก เทศกาลฮาโลวีน
เอามานี่ครับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ นี่ครับ กะสิข้นจังหน่อยนะครับกะสิข้นอีกจังหน่อย
คน
นะครับ
เดี๋ยว
ขอบวงหน่อย
ดูเอาช้อนให้บอก
นี่ครับเอา คนจังหน่อยนะครับบ่คนหลายครับ เอาพอดีแล้วนะครับ
นี่อันนี้ อันนี้
ครับ
อันนี้
เอาแบบนี้นะพี่น้องนะอันนี้ก็ได้ครับ เอา <laughs> โอ้ยอย่างนี้โซลวมเลยเล็กน้อยเนี่ย เอามาเนี่ย เอาละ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  จำได้ไหมวิธีพ่อสอน
จำได้
ใส่อะไรบ้าง
เอามาเนี่ยครับ พร้อมสีแซ่บแล้วครับเอาซิเมืองอีเทียก็ละ อีกรอบมัน จำน้อง
มันเทศกาลฮาโลวีน
<laughs> เทศกาลฮาโลวีนบ่เอาพร้อมแล้วพี่น้องมากินลาบเลือดกับครูตั๋วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขุสุขกันครับมื้อนี้อยู่กับช่องครัวคุณตั๋วคือเอาพี่น้องมาเมนูพิเศษคือเอาครับมื้อนี้ครับ ลาบเลือดเด้อพี่น้องเด้อนะครับจากคลิปที่เฮ็ดไปให้เบิ่งนะครับเมนูที่ ส่วนผสมนะครับแล้วก็วิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับมาครับพี่น้องนะครับกินกับผักเต็มสวนคือเอามื้อนี้ครับใบมะกอกครับ คัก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 ผัก ใบยอดมะตูมพี่น้องเด้อที่สุดก็คือยอดหูเสือพี่น้องเคยกินบ่ นะครับกับผักแพรวครับผักสไลด์กระทั่งนี่เอ้า บ่ว่าไรหังพี่น้อง <laughs> บ่ผิดบ่ถือกหิวข้าวนะครับพร้อมข้าวเหนียวเต็มจีบเราครับมาครับมากินข้าวผู้ตัวครับ คุยคำใหญ่ๆครับมา เพียโอ้ย ขมครับ พี่น้อง แซ่บ ผักกินกับนี่ต้อง สูตรเด็ดเด้อพี่น้องนะ ใบมะกอก ยอดมะกอก ยอดบักตูมครับ มึงเขา แซ่บ ผักกินกับนี่ต้อง สูตรเด็ดเด้อพี่น้องนะ ใบมะกอก ยอดมะกอก ยอดบักตูมครับ มึงเขา สดขมๆ ครับ เอาขวดเบียร์มาป่ะ ขวดเบียร์สีเขียวมาให้หน่อย ฝนก็ตกก็พี่น้องอ่ะ พายุเข้าครับ อยู่นี่นะครับ ก็เลยได้มากินข้างในบ้าน ฝนก็ตกฟ้าก็แฮงครับ สงสัยสิเปลี่ยนฤดูพี่น้อง ตับ ผักครับ โอ้ เข้าตา มาพี่น้องมา บ่ค่อยขมปานใดพี่น้อง ใส่จักหน่อยครับ ไม่ดีพกพี่น้อง ใส่ดีขวดเอา คักคักคัก ยอดใบหูเสือได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องผู้ใดบ่ฮู้จักครับเนี่ยโอ้ยเข้ากันคักขนาดกับลาบ ของขาดบ่ได้เลย กินกับลาบงัวนี่คัก พี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มาพี่น้องมา ผักกับมันนี่จัดมาเต็มๆเลยครับ ม่วนเทเลยพี่น้อง ผักแพรว ของเด็ดพี่น้อง ข้าว เขา ลวก ข้าว <laughs> ถึกรักของเขาพี่น้อง จำมาแซ่บเลยครับ จำน้ำนะ ร่วมผักพี่น้อง สีหอมใส่น้ำมันมา เนาะ พันเลยครับ คุยมาเนี่ย แก้เมื่อยพี่น้องมาครับแซ่บๆ ฝนก็รินๆ ครับ มื้อนี้ตกเบิดมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด นี่ตวนคนนั้นน้ำท่วมพี่น้อง เบิ่งในข่าว เอาใจสู้นะพี่น้องเด้อ สิบังเหรอ โอ้ พี่น้อง ฟ้ามา ฟ้าแฮงพี่น้อง เป็นตาย้าน เอา จ้ำๆ จังหน่อยครับบัดนี้ ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง จ้ำก่อน ถ้าคนบ่เคยกินเนี่ย รสชาติจะออกแบบก้อยพี่น้อง แบบก้อยมะนาวนะ ภาคกลางเอิ้นก้อยมะนาว แต่ว่าครูตั๋วใส่เลือด ใส่เลือดไปนำ ก็เลยกลายเป็นลาบเลือดพี่น้อง ฝนตกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา จ้ำเอา <coughs> นอนประตูมัด น้องไปไหนลูก ได้แมวน้อยมาเลี้ยงตัวหนึ่งพี่น้อง หยอกดีดีนะ พอได้กันแก้เหงาพี่น้อง นะครับ ลูกสาวอยากได้มาเลี้ยงนะ พอได้หยอกของเพิ่น แซ่บขมอ่ำลำพี่น้อง หัวหน้าหัวหลังพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาพี่น้องมา ขม แซ่บ ดอนดองเอา พี่น้องเอ้ย แซ่บเข้ากันครับพี่น้อง หยอดอ่อนๆ พี่น้อง หยอดมะกอก โอ้ พี่น้อง <coughs> คักขนาดนั้น หอมฟอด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 พี่น้อง อ๋อ ครับ เอาครับ ก็นี่ครับพี่น้อง ลาบเลือดนะครับ ลาบเลือดนะครับ ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าก้อยเนาะ ก้อยเนาะ แต่ว่าภาษาทางบ้านเขาเรียกก้อย แต่ว่าใส่เลือดนะครับ ก็เลยว่าเอิ้นว่าลาบเลือดพี่น้อง เอา กับเมนูใหม่ครับ กับเมนูนี้ก็เพิ่งได้เคยกินนะครับ เขาก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ว่าเขาเคยกิน ครูตั๋วกินดูอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าอาจจะเป็นลาบสุกแน่หน่อย น่าไปกินนำร้านนะพี่น้องเนาะ เอาครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง แล้วข้างล่าง อยู่ข้างนอกก็ฝนตกครับ พายุสิเข้ามื้อนี้นะครับ ตกประมาณสัก 4 โมง 4 โมงแลงแล้วพี่น้องนะครับ ก็เอาแนวกินแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับการติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจครัวคุณตั๋วครับ ก็ครูตั๋วขอเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจเด้อพี่น้องนะครับ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องทุกไอ้จังหวัดนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมครับ ทางชัยภูมิแน่นะครับ โคราชแน่นะครับ อยุธยา สิงห์บุรีแถวนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ สู้ๆ ต่อไปนะครับ อย่ายอมแพ้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ